วันนี้จะมาสอนติดแป๊กทองเหลืองนะแป๊กทองเหลืองเนี่ย เรียกว่าตาไก่ ตาไก่ทองเหลือง นี่ ตาไก่ทองเหลืองมันดีไง มันดีตรงที่ มันไม่ขึ้นสนิม นะ มันจะไม่ขึ้นสนิม นี่โดยการที่เราตอกด้วยตัวเราเองได้ เรียบร้อย ตัดใหม่ วินเทจคลาสสิกแบรนด์บังจัดให้ Underground B&B แบรนด์บัง ของการทำรองเท้าให้เป็นคลาสสิกนะให้แบบคล้ายๆต้นฉบับหน่อยแต่ก็ไม่ต้องมากเราต้องลงสีไปก่อนแล้วเราค่อยมาไล่ ขัดสีให้มันขึ้น ขัดสีให้มันขึ้นนี่เทคนิคนะ ขัดสีให้มันขึ้นเป็นงานแบบ เทคนิคของ underground เห็นไหม เนี่ย